คำถามแรกนี้นะครับผมคิดว่าเป็นคำถามที่สำคัญมากๆ การที่เราลังเลว่าเอ๊ะเขาเป็นลมเขาเป็นอะไรหมดสติไปอย่างนี้เนี่ยเราต้องปั๊มหรือเปล่าเนี่ย มันจะทำให้เราดีเลย์ในการช่วยชีวิตคนไข้ไปผมมีเคสที่เสียโอกาสในการปั๊มหัวใจไปหลายเคสเพราะว่าผู้ช่วยเหลือเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเขาต้องปั๊มไหม นะฮะทำให้คนไข้เนี่ย สมองขาดเลือดแล้วก็ เสียชีวิต ดังนั้น สำหรับคำตอบของคำถามแรกนะฮะ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปแยกว่าเขาเป็นลมเป็นสโตรกหรือเป็นอะไร ขอแค่เราปลุกเขาไม่ตื่น แล้วเราดูแลเขา หายใจไม่ปกติหรือไม่หายใจเนี่ยเราก็เรียกขอความช่วยเหลือและปั๊มหัวใจได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป แยกโรคตอนนั้น ถ้าเป็น คนไข้ผู้ชายเนี่ย ไม่มีปัญหาจริงไหมฮะเราทุกคนก็เปิดเสื้อมาตรวจ หน้าอกได้ทีนี้ในคนไข้ผู้หญิงที่ล้มหมดสติไปเนี่ย ทาง คำแนะนำก็ยังให้เปิดเสื้อดูนะครับ สาเหตุที่ให้ทำเนี่ยเพราะว่า เวลาเราใส่เสื้อเนี่ยบางทีผู้หญิงจะมีเสื้อชั้นใน แล้วก็จะมีสร้อยจะมีเครื่องประดับเยอะ อันนี้เวลาที่เราจะกดหน้าอกเนี่ยเราจะต้องทำการหาตำแหน่งในการกดหน้าอกคือดูกระดูกกลางหน้าอก นะฮะงั้นถ้าเราไม่เปิดเสื้อแล้วเราไปกดตรงนี้เนี่ยบางครั้งตำแหน่งจะคลาดเคลื่อนไป ทำให้เรากดหน้าอกได้ไม่ดีพอดังนั้นในคนไข้ที่หมดสติล้มหมดสติแล้วก็ปลุกไม่ตื่นทุกราย ต้องเปิดเสื้อแล้วก็ทำการช่วยชีวิตนะครับ ตำแหน่งการกดหน้าอกในผู้หญิงนะครับจริงๆหลักการก็คือเราต้องกดหน้าอกบริเวณที่กระดูกครึ่งล่างของกระดูกกลางหน้าอกก็คือสเตอร์นัมนะฮะ ตามหลักการเราจะต้องหาตำแหน่งก็คือบริเวณคอหอยแล้วก็ตรงลิ้นปี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระดูกหน้าอกแล้วก็บริเวณครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกเนี่ยมันจะอยู่ในระนาบเดียวกับแนวเส้นราวนมของผู้ชายนะฮะทีนี้ในผู้หญิงเนี่ยที่บางทีอายุมากหรือว่ามีการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยเส้นราวนมเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนตำแหน่งไปนะฮะดังนั้น ผมแนะนำให้เรา คลำหากระดูกกลางหน้าอกนะฮะแล้วก็ กดบริเวณครึ่งล่างของกระดูกกลางหน้าอก ในเคสผู้หญิงที่เส้นราวนมไม่อยู่ในตำแหน่งปกตินะครับ ในสถานการณ์ช่วงโควิดแล้วก็หลังโควิดช่วงนี้นะครับประชาชนที่เข้าทำการช่วยเหลือคนไข้ไม่จำเป็นจะต้องเป่าปากหรือช่วยหายใจนะครับนะฮะสามารถทำการกดหน้าอกช่วยชีวิตแล้วก็เรียกหาความช่วยเหลือได้เลยนะครับ ประชาชนผู้ช่วยเหลือนะครับไม่จำเป็นต้องคลำชีพจรของคนไข้เลย นะฮะเพราะว่าเราแนะนำให้ประเมินสถานการณ์โดยการ ปลุกเรียกคนไข้แล้วก็ดูการหายใจเป็นหลัก นะครับการคลำชีพจรเนี่ยถ้าเรา ไม่ได้มีประสบการณ์ในการคลำบางครั้งจะยิ่งทำให้การช่วยเหลือเนี่ยถูกล่าช้าไปกว่าเดิมอีกงั้น ไม่จำเป็นต้องคลำชีพจรนะครับ ตามคำแนะนำก็คือต้องดูการหายใจก่อนนะครับถ้าเราเห็นว่าเขาหายใจปกติเหมือนคนที่กำลังหลับอยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องปั๊มหัวใจ แต่ว่าถ้าดูแล้วเขาหายใจไม่ปกติไม่หายใจหรือมีการหายใจเฮือกหรือเราไม่แน่ใจยังไงก็ตามเนี่ยว่าเอ๊ะอย่างนี้ใช่ไม่ใช่หายใจแบบนี้เป็นยังไงกันเนี่ยก็สามารถปั๊มได้เลยครับ ต้องปั๊มหัวใจนานแค่ไหนนะฮะเราผู้ช่วยเหลือเนี่ยจะต้องปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆจนกว่าทีมกู้ชีพเนี่ยจะมาถึงการปั๊มหัวใจให้มีประสิทธิภาพเนี่ยจะต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีปั๊มอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็อาจจะเหนื่อยมากได้ โดยคำแนะนำเนี่ยเราแนะนำให้เราเปลี่ยนคนปั๊มทุก2นาที หรือถ้าเกิดเราคนปั๊มเนี่ยเหนื่อยก่อนก็สามารถแจ้งท่านอื่นเนี่ยมาเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ปั๊มหัวใจเนี่ยคนไข้มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะฮะแล้วก็การกดหน้าอกด้วยตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็ท่าทางที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้โอกาสซี่โครงหักเนี่ยน้อยลงไปมาก ผมมีคนไข้เหมือนกันที่ปั๊มหัวใจไปแล้วซี่โครงหักสองข้างต้องใส่สายระบายลมที่ปอดทั้งสองข้างแต่สุดท้ายรอดชีวิตเดินกลับบ้านได้ก็มีดังนั้นอยากให้ เน้นถึงเรื่องการ ปั๊มหัวใจเป็นหลักมากกว่าที่จะไปทำร้ายทำให้เขาบอบช้ำนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแพทย์หรือพยาบาลเป็นผู้ใช้งานประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ตามกฎหมาย แล้วก็หลักการของเครื่อง AED เนี่ยคือพอเราแปะแผ่นนำไฟฟ้าที่หน้าอกคนไข้แล้วเครื่องมันจะจับคลื่นไฟฟ้าหัวใจของคนไข้เพื่อไปวิเคราะห์ในตัวเครื่องนะฮะว่าคลื่นแบบนี้จำเป็นต้องช็อกหรือไม่ต้องช็อตไฟฟ้าคลื่นแบบนี้ที่เครื่องวิเคราะห์ได้เนี่ยเป็นคลื่นที่ต้องช็อตไฟฟ้าเนี่ยเครื่องจะส่งสัญญาณมาบอกเราว่า เป็น จำเป็นต้องทำการช็อตไฟฟ้าแล้วก็จะชาร์จไฟในตัวเครื่องให้เราเองนะฮะโดยจะมีเสียงตืดยาวๆ ทีนี้ก่อนที่เราจะกดปุ่มปล่อยกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับจุดนี้คือจุดที่สำคัญที่สุด เพราะว่าการที่เราจะปล่อยไฟเนี่ยถ้ามีคนช่วยเหลือหรือมีเพื่อนเราเนี่ยจับคนไข้อยู่เนี่ยกระแสไฟเนี่ยอาจจะถูกส่งไปยังกระแสไฟอาจจะรั่วไปยังเพื่อนเราได้ทำให้เพื่อนเราที่ช่วยเหลือเนี่ยถูกช็อตได้เหมือนกัน ดังนั้นอยากจะให้มั่นใจตรงนี้ก่อนว่าก่อนที่จะกดปุ่มช็อตไฟฟ้าเนี่ยต้องไม่มี ผู้ช่วยเหลือที่อยู่ติดกับคนไข้แล้วก็ต้อง แจ้ง ให้รับทราบว่าด้วยเสียงอันดังว่าโอเค กำลังจะช็อตไฟฟ้านะครับแล้วก็ค่อยกดปุ่มช็อตไฟฟ้า นะ เครื่อง AED เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากที่จะต้องมีในการช่วยชีวิตผู้ป่วยเพราะว่าการปั๊มหัวใจเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มีประสิทธิภาพในการทำให้หัวใจเนี่ยกลับมาเต้นให้ถูกจังหวะ ในผู้ป่วยผู้ใหญ่ที่ล้มหมดสติไป สาเหตุที่เกิดอันดับแรกอันดับหนึ่งเลยก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะการมีเครื่อง AED เครื่องนี้เนี่ย มันจะทำการช็อตไฟฟ้าเพื่อรีเซ็ตกระแสไฟฟ้าในหัวใจทำให้หัวใจกลับมาเต้นตามปกติแล้วก็เพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยให้มากขึ้น ไม่ได้มีข้อห้ามโดยตรงในการใช้นะครับแต่ว่ามีข้อควรระวังอันดับแรกก็คือในผู้ป่วยที่จมน้ำหรือว่า ร่างกายเปียกน้ำเนี่ยเราจะต้องพาผู้ป่วยขึ้นมาจากแหล่งน้ำแล้วก็อยู่ในบริเวณที่แห้งสนิทก่อนแล้วก็เช็ดบริเวณ ที่จะแปะแผ่นนำไฟฟ้าให้แห้งก่อนที่จะแปะแล้วก็ใช้เครื่อง AED แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างก็คือในการแปะแผ่น AED เนี่ยถ้ามีขนบริเวณหน้าอกที่จะแปะเนี่ยเยอะเนี่ยแล้วแผ่นไม่แนบสนิทกับผิวหนังคนไข้อันนี้ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยออกไปไม่ดี ดังนั้นถ้าคนไข้ที่มีขนบริเวณหน้าอกเยอะก็บางเคสอาจจะต้องมีการโกนขน หรือบางเคสอาจจะต้องมีการแว็กซ์ขนก่อนที่จะใช้ AED นะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับว่า ในคนไข้ที่เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเนี่ยแสดงว่าตัวโรคหัวใจของเขาเนี่ยกำเริบหนักขึ้นมาอยู่แล้ว สมมุติถ้าเราไม่ได้ทำการกู้ชีพไม่ได้ทำการช่วยเหลือเขาตอนนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะรอดชีวิตเนี่ยก็มีแค่ 5-10% เท่านั้นเอง จากการศึกษานะครับถ้าเรามีการช่วยเหลือตั้งแต่สถานที่เกิดเหตุทั้งการปั๊มหัวใจและใช้ AED เนี่ยโอกาสรอดชีวิตตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 40-50% แล้วก็คนไข้ก็มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านมากขึ้น เวลาที่เราปั๊มหัวใจไปแล้วเนี่ยสมมุติถ้าท้ายที่สุดแล้วคนไข้ไม่ไหวจริงๆ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบว่าตัวโรคที่คนไข้เป็นเนี่ย ต้องเป็นหนักจริงๆหัวใจถึงจะหยุดเต้น ดังนั้น สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนไข้แล้วเป็นการให้สิ่งที่ดีที่สุดให้คนไข้ละ ระหว่างที่รอทีมแพทย์และทีมพยาบาลมาถึงก็อยากจะให้เราเห็นความสำคัญแล้วก็ทำการช่วยเหลือแล้วก็ ปั๊มหัวใจให้คนไข้กันต่อนะครับ การเรียนกู้ชีพนะครับถ้าเราเรียนไปแต่เราไม่ได้ฝึกใช้หรือไม่ได้ทบทวนบ่อยๆเนี่ยส่วนมากก็มีโอกาสที่จะลืมได้แล้วก็เวลาเกิดเหตุการณ์จริงก็จะมีความตระหนกตกใจแล้วก็ ทำไม่ถูกได้ งั้นผมแนะนำว่าทางโครงการ 1669 CPR run ของเราเนี่ยเราจะมีหุ่นแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปที่ประจำอยู่ตามที่ต่างๆอยู่แล้วแล้วก็จะมีวิดีโอที่สามารถมาทบทวนได้ตลอดนะครับดังนั้นถ้าท่านไหนคิดว่าผ่านไปแล้ว6เดือน1ปีอยากทบทวนเนี่ยก็สามารถกลับมาอบรม เข้าโครงการมาดูในเวิร์กช็อปได้นะครับ แล้วก็การยิ่งเรายิ่งฝึกยิ่งทำซ้ำบ่อยๆเนี่ยเราจะยิ่งเชี่ยวชาญแล้วก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น เวลาเกิดเหตุการณ์จริงเราก็จะได้คล่องที่จะปฏิบัติการกู้ชีพนะครับ